เขาแกล้งมาก่อน
ใช่ใช่ แกล้งคนไม่เป็นนะ
ทำอะไรต่อครับพี่ปิง
ครับ เราบอกให้แกล้ง
เฮ้ย เฮ้ย
จะทดสอบว่าเป็นแดคูล่าหรือเปล่า
เอามาเร็วๆครับ เดี๋ยวไม่เสร็จครับเมนูเดี๋ยวไม่เสร็จครับผม
โอเค โอเค
คิดว่าตัวเองเต็มสิบกินเผ็ดระดับไหน
โปะไป
โห แปดจุดแปดอะ
อันนี้คือความเผ็ดในการกินใช่ไหมครับและคิดว่าตัวเองเผ็ดขนาดไหนครับ
อะไรครับ น่าจะเก้าครึ่งฮะ
โอ้
โอ้ แล้วอีกครึ่งหนึ่งไปไหนครับ
หล่อเต็มร้อยแล้ว
แล้วคุณ คุณออฟอะครับ
อันนั้นเขาคือเขาจืดเขาเขาอาศัยเหมือนเล่นเล่นทำตัวเองให้แซบเพื่อเพราะว่าแบบเหมือนเพื่อเป็นการแบบนึกออกไหมครับ express ตัวเองว่าตัวเองแซบ
อ๋อ
ตัวเองแบบ
มะนาวไว้
อันนี้เป็นกล้องกว้างใช่ไหมครับ ไม่รู้ว่ากลัวกล้องแคบแล้วเดี๋ยวเห็นว่าไม่รู้ทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย ไม่จะได้จะได้ทำหน้าทำตาถูกไงไม่งั้นเดี๋ยวแบบแคบแค่นี้แล้วแบบอย่างเงี้ยมันน่าเกลียด
ก็ได้นะ
เอาดิ
ถ้าอยู่ในแก๊งอะเป็นคนโดนแกล้งบ่อยใช่ไหม
บ้างครับไม่อาจจะไม่บ่อยขนาด
แต่ถ้าในแก๊งใครจะเป็นคนแกล้งเรา
น้ำตาไหลไม่ใช่เพราะหั่นหอมนะ เพราะว่าความเพราะว่าเรื่องราวในอดีตมันย้อนกลับมา
สะเทือนใจ
สะเทือนใจ
ฟ้องเลยใครร้ายสุดในกลุ่มที่แบบแกล้งบ่อย
อีออฟเนี่ยอะไรครับไลน์
มีเรื่องไหนที่แบบอยากบอกให้ทุกคนรู้ไหม
เยอะอาจจะยกตัวอย่างใช่ไหมมันแบบชีวิตประจำวันเงี้ยมันก็จะชอบแบบมันเป็นคนแบบปาอะไรแม่นอะไรเงี้ย ชอบปาของอะไรเงี้ยแล้วเวลานั่งกินข้าวมันนั่งฝั่งตรงข้ามมันเนี้ยเราก็พูดพูดอยู่เงี้ยมันก็จะแบบเช็ดอะไรเช็ดชู่เช็ดน่องเช็ดหน้าเช็ดปากอะไรมันเราก็จะปั้นมันกลมแล้วพอเราพูดปุ๊บปุ๊บเงี้ยแล้วเขาเราพูดอยู่
เข้าปาก
แล้วก็พูดแล้วเข้ามาในปากเราแล้วคือมันแม่นมากคือแบบอย่างเหลือเชื่อเลยอะ
โอ้โห
แล้วมันก็จะนั่งหัวเราะแบบ เราก็จะด่ามันไปเพราะมันทิชชู่ที่อยู่ในปากเราเข้าใจไหม แล้วแบบมันชอบแบบเหมือนเวลาขึ้นรถมันเงี้ยไม่ไม่ปลดล็อกแล้วพอเราดึงเงี้ยมันก็คือลากลากเราไปกับรถ อันตรายนะครับอย่าทำตามนะครับ
มีโดนอีกคนนึงแกล้งด้วยนี่
น้องกันครับ มันน้องกันไม่ได้แกล้งนะครับเขาเรียกปล้นทรัพย์มากกว่า
โอ้โห
ปล้นทรัพย์ยังไงครับ
ไปเที่ยวกับน้องกันนะครับแล้วทีนี้น้องกันเขาก็ใส่นาฬิกาอันหนึ่งใช่ป่ะเอ้ยไม่ใช่นาฬิกาเป็นแบบกำไลข้อมืออันหนึ่งก็แบบอันเนี้ยแบบ
อืม
แพงมากเลยพี่เตแต่ว่ากันซื้อมาซ้ำแบบได้มาซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบเออขายต่อไหมอันละแสนกว่าบาทแต่แบบกันขายต่อห้าหมื่นก็ได้อยากให้พี่เตแบบใส่ของดีๆบ้างอะไรเงี้ย
ขายของ
เฮ้ยเอาเอาดิเราก็รู้สึกว่าคือเราเป็นโลกที่แบบถ้าแบบไม่รู้จักแต่ถ้ามันคุ้มมันแบบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะเออ
ราคาเต็มแสนกว่าอุ้ยนี่ห้าหมื่นเอาเอาได้น้องกันก็ทำเป็นแบบไม่อยากได้แต่โอนก่อนเลยอ่ะกันไปแล้วนะห้าหมื่นมันก็ถอนมาให้เราเลยใส่พอโอนไปเสร็จมันก็นั่งหัวเราะบอกว่า ร้อยกว่าบาทแล้วก็เราโอนให้มันไปแล้วอ่ะ
ตลกอ่ะอันนี้คือ
แล้วเขาแล้ว
ที่จริงมันคือของ
อันนี้คือเขาโอนกลับมาไหม
อะไรนะตอนหลังตอนหลังโอนกลับมา
โอนคืนมา อ๋อโดนแกล้งโดนแกล้ง
โดนแกล้งโดน
เป็นพลาดการตลาดนะเนี่ย
เออ
ใช่ใช่เฮ้ยไม่เคยคิดเลยว่าคนเราจะทำออกมาได้อะ
เออเรามี
คนเราจะทำออกมาได้
เอ้ย
มีมีเชฟครับมี
เขาเขาเป็นเชฟ
ได้
เชฟ
นะ
หมายถึงว่าเออแบบเออ มันมันออกมาเป็นเหมือนที่เราเห็นในร้านอ่ะ
ครับผมก็ต้องกินกับข้าวครับ ข้าวมา
ไฮดรอลิก
ใช้ระบบรีทุกครั้งเลย
โอ้ยปวดใจ
ไม่อยากรู้อยากรู้มันดูมันดูไฮเทคดี อืม โอ้ย
เป็นไง
อันนี้คือแบบ number one เลยปะของเราอะสตอ
ต้นต้นกังเหลืองสตออย่างเงี้ยอันดับต้นต้น
อืม
เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับอันนี้
เอาแบบ
คะแนนความหล่อ
เดินเดินมาเจอความหล่อครับ หน้าตาเอาไปก่อนเลย
สิบ
เก้าเก้าครึ่ง
อืม
จุดห้าไปไหนครับ
ไม่รู้ว่าเพราะกลัวได้ให้เต็มมาเดี๋ยวมันไม่ศักดิ์สิทธิ์อะ ไม่ <laughs> ขอโทษครับเชฟแต่ว่าไม่เพราะว่าเหมือนถ้าได้เต็มมันดูแบบมันดูแบบ
อ๋อ อืม อืม
มันดูเวอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันมันมันดูตันไปแล้วอะไรเงี้ย
เออเป็นคนจริงใจแล้วรสชาติล่ะครับ
ใช่ พอลองได้กินรสชาติรู้จักนิสัยเข้าไปปุ๊บ เป็นคนแซ่บ
หมายถึง
หมายถึงเชฟ
อาหาร
ได้รสชาติ <laughs>
เป็นไงเคน
อร่อยมาก